หลังจากเห็น MOU แล้วเนี่ยเป็นอย่างไร คิดว่าการตัดสินใจโหวตนายกจะเปลี่ยนไปไหม คุณธนกรบอกว่ามันก็เหมือนเดิมทุกฝ่ายมองออกว่า MOU มีการปรับลดอะไรบางอย่างเพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยสบายใจ เมื่อถามว่าใน MOU ไม่ได้มีการเขียนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองธนกรบอกว่าก็ไม่ได้เขียนไงแต่เขาทำได้ไง เพราะเขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของพรรคเขาที่จะทำได้ในหลายๆนโยบายและคิดว่าเขาทำอยู่แล้ว ทีนี้มาดูวันนี้ธนกรเนี่ยนะคะเขาบอกว่า คือคุณธนกรเนี่ยแกยืนยันแกพูดทุกวันเลยว่ามันมีเป็นมีความเป็นไปได้นะ ในกรณีที่ว่า เอ่อสูตรจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย เป็นไปได้ไหมคุณธนกรบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกรัฐบาลควรจะเป็นเสียงข้างมาก ถ้าตั้งได้ก็ว่ากันไปถ้าตั้งไม่ได้หมายถึงพิธาตั้งไม่ได้พรรคที่สองพรรคที่สามก็ตั้งรัฐบาลไป ทีนี้ถามว่าถ้าหากว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยจากพรรคที่ได้คะแนนเสียงข้างน้อยมันจะเหมาะสมไหมล่ะแกก็บอกว่ามันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่ารัฐบาลมันต้องเป็นเสียงข้างมากทีนี้จะสำเร็จหรือไม่ให้รอดูกันต่อไปแต่คิดว่าก้าวแรกของพรรคที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลเวลาเนี้ยมันสำเร็จแล้วยังมีเวลา ซึ่งตอนนี้เราเอาใจช่วยทุกพรรค ถามว่าหลังจากเห็น MOU แล้วเนี่ยเป็นอย่างไร คิดว่าการตัดสินใจโหวตนายกจะเปลี่ยนไปไหมคุณธนกรบอกว่ามันก็เหมือนเดิมทุกฝ่ายมองออกว่า MOU มีการปรับลดอะไรบางอย่างเพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยสบายใจ แต่ในข้อเท็จจริงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเชื่อว่าสส และสวก็ทราบว่าเจตนาพิเศษเนี่ยคืออะไรดังนั้นน่ะให้ไปดูที่เนื้อใน MOU เมื่อถามว่าใน MOU ไม่ได้มีการเขียนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองธนกรบอกว่าก็ไม่ได้เขียนไงแต่เขาทำได้ไง เพราะเขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของพรรคเขาที่จะทำได้ในหลายๆนโยบายและคิดว่าเขาทำอยู่แล้ว ถามต่อไปว่ามองว่าเป็นการแสดงละครหรือไม่ธนกรบอกว่าผมไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นนะ การร่วมรัฐบาลมันมีวิธีการหลายรูปแบบบางครั้งขณะทำ MOU กันแล้ว เปลี่ยนแปลงก็ยังได้ ให้ดูเงื่อนไขที่ลงตัวกันมากกว่าและกระบวนการเลือกนายกมีหลายขั้นตอนทุกคนเอาใจช่วยถามว่ากรณีที่พลเอกประยุทธ์ให้กำลังใจสมาชิกในพรรค
ค่ะ
บอกให้ใจเย็นๆนิ่งๆหมายความว่าอะไรก็หมายความว่ายังมีความหวังในการจัดตั้งรัฐบาลใช่หรือเปล่าคะอันนี้ก็ถามใจเย็นๆนิ่งๆอะไรเงี้ยคุณธนกรบอกว่าไม่ท่านนายกก็เป็นอย่างนี้ท่านเป็นคนใจดีใจเย็น ท่านบอกว่าเราก็อยากให้กำลังใจท่านนายกเหมือนกันท่านนายกนั้นน่ะผ่านมาแล้วทุกรูปแบบมีประสบการณ์เยอะก็เลยแนะนำสสใหม่ๆแนะนำคนที่พ่ายแพ้ว่าอย่าท้อถอยเส้นทางการเมืองยังอีกยาวไกลให้กำลังใจในการต่อสู้สิ่งที่เป็นประโยชน์คือคำแนะนำของท่านประยุทธ์เรานำไปทบทวนเอาไปปรับอนาคตคิดว่าเราสามารถที่จะพังงาดที่เป็นพรรคอันดับที่หนึ่งได้ ถามต่อไปว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่กับรวมไทยสร้างชาติจนได้อันดับที่หนึ่งเลยหรือไม่ ธนกรบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครทราบแต่พูดถึงคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์อย่างบางพรรคหาเสียงลงพื้นที่พบประชาชนมาสองปีแต่รวมไทยสร้างชาตินั้นใหม่เอี่ยมสี่เดือนเอง
อืมใช่
มันต้องปรับหลายอย่างถามว่ากระแสพลังประชารัฐเนี่ยจะยุบพรรคเพื่อย้ายมารวมกับเพื่อไทยเนี่ยได้ยินไหมสื่อมวลชนยังรู้สึกว่ามันได้ยินและใช่เลยซึ่งตอนนี้คนไทยก็ตั้งข้อสังเกตดูว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยดูทะแม่งทะแม่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรเขาบอกว่าไม่ทราบสำหรับตัวเราเราก็อยากเป็นฝ่ายค้านที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน
อืม ค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store